อ่ะก็สวัสดีน้องๆทุกคนกันด้วยนะครับ มาเรากลับมาเล่นกันต่อใน map Dead Rails นะครับอ่ะเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวพี่จะมาแนะนำอีกคลาสหนึ่งหรือว่าอีกอาชีพหนึ่งละกันคือเมื่อวานเนี่ยที่พี่ไลฟ์ไปใช่ไหมก็มีน้องๆถามว่าเออพี่จะซื้อคลาสอะไรดีอ่ะอันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งคลาสละกันหนึ่งอาชีพละกันที่พี่จะแนะนำนะครับก็คือตัว High Roller นะหรือว่าภาษาไทยพี่ว่ามันน่าชื่อประมาณนักเสี่ยงโชคเลยประมาณนี้แหละถ้าพี่ไม่รู้เหมือนกันว่าภาษาไทยเขียนว่าอะไรนะแต่เนี่ยเป็นตัวเนี้ยตัวที่มันจะใส่หมวกสีขาวอันนี้นะนี่นี่นี่ใส่หมวกสีขาวอย่างนี้นะอ่ะตัวเนี้ยมันมีข้อดีก็คือทุกครั้งที่น้องขายของไปนะครับแล้วพอหยิบถุงเงินขึ้นมาเนี่ยมันจะคูณจำนวนเงินให้อีกเป็น หนึ่งจุดห้า นะครับคูณ หนึ่งจุดห้า เข้าไปให้ตัวเนี้ยจะทำเงินได้เยอะขึ้นแต่มันก็จะมีข้อเสียครับตัวนี้ก็คือมีโอกาสโดนฟ้าผ่าเนี่ยมากกว่าตัวคลาสอื่นๆเนี่ยถึงสิบเท่าอ่ะเนี่ยมีข้อดีข้อเสียของมันมีประมาณนี้ครับก็คือตัวเนี้ยมันจะเป็นตัวที่ฟาร์มเงินได้ค่อนข้างดีเลยครับก็พี่ก็จะทำเหมือนเดิมครับก็จะฟาร์มหลักๆก็คือสองหมู่บ้านแรกหลังจากนั้นก็จะเป็นฟาร์มอีเวนต์ทั้งหมดเลยนะตามนั้นครับน้องๆไปเดี๋ยวเราเริ่มกันเลยครับเดี๋ยวพี่ไปซื้ออุปกรณ์ก่อนอ่ะเดี๋ยวซื้อชุดเกราะไปก่อนเลยครับอ่าแล้วพี่ก็หวังว่าจะไม่โดน <laughs> จะไม่โดนฟ้าผ่าตุยซะก่อนนะโอเคซื้อเกราะซื้อถ่านแล้วก็เดี๋ยวซื้อปืนติดไปเหมือนเดิมครับพี่ก็จะใช้ลูกซองก่อนช่วงแรกอ่าแล้วเดี๋ยวซื้อน้ำมันงูติดไปด้วยอีกสักหน่อยอ่ะเดี๋ยวเราไปลุยกันเลยครับอ่ะก็ตัวนี้มันจะเล่นจบคนเดียวได้ค่อนข้างสบายอยู่นะครับเพราะว่ามันเป็นตัวที่ฟาร์มเงินได้ค่อนข้างดีแต่ขออย่างเดียวคลิปนี้พี่อย่าโดนฟ้าผ่าตุยเท่านั้นแหละ <laughs> อ่ะโอเคมาคือตัวเนี้ยเริ่มมาเนี่ยไม่มีอะไรเลยครับน้องเนี่ย <laughs> มีแค่พั่วให้อันนึงแค่นั้นแหละอ่าที่เหลือเนี่ยไม่มีอะไรเลยเดี๋ยวพี่จัดระเบียบรถไฟจัดระเบียบของให้เรียบร้อยก่อนครับ เดี๋ยวเราลุยกันเลยอ่านี่น้องดูอ่ะนี่คือข้อดีนะครับทุกทุกครั้งที่ถ้าน้องเล่นตัวอื่นนะถ้าเกิดเอาทองตรงนี้มาขายนะกับเงินที่มีอยู่ติดตัวในยี่สิบเนี่ยน้องก็จะขายได้เห็นนะเจ็ดสิบแต่ว่าเดี๋ยวดูตัวนี้นะ นี่ข้อดีของมันเห็นนะคูณอีก หนึ่งจุดห้า กลายเป็น เก้าสิบห้า เลยเนี่ย ดีตรงนี้แหละตัวเนี้ยไปเดินทางโอเคจัดระเบียบเสร็จเรียบร้อยเหมือนเดิมครับใช้สูตรเดิมเลยอย่างแรกเลยพี่ก็คาดหวังว่าจะเจอฟาร์มตั้งแต่ต้นต้นเกม <laughs> ถ้าเราเจอตั้งแต่ช่วงต้นต้นเกมจะดีอ่ะจะได้ฟาร์มของได้ง่ายๆเร็วๆแล้วก็เหมือนเดิมครับแวะสองหมู่บ้านแรกก่อนแล้วก็แวะจุดหลักประมาณนี้เลยแหมเหมือนรู้ว่าพี่หยิบ High Roller มาดูเขา spawn หมู่บ้านแรกมาให้พี่ดู โอ้โหสุดยอด อ่ะโอเค ลุยก่อน โอ้โห ได้ยินเสียงไอตัวจุดระเบิดไม่ได้เลย ต้องรีบออกมาก่อนเลย ตุยเอาใกล้ๆเลยน้องๆ เนี่ยพี่ได้ยินแกไม่รู้หรอกมันอยู่ตรงไหน แต่พี่วิ่งหนีออกมาก่อนเลย เดี๋ยวจะแตกเอาไม่ใช่หรอก ถ้ามันยืนอยู่ข้างบนรถไฟเราอะเราตุยได้นะ ดูดิเห็นนะ มัน spawn หมู่บ้านแรกให้พี่เนี่ย เกิดหมู่บ้านแรกให้พี่แบบว่าเหมือนรู้เลยว่าพี่เอาตัว High Roller มา ไม่ให้พี่ฟาร์มง่ายๆเลย ไปไปไปเก็บเก็บเก็บมาเดี๋ยวเข้าไป อยู่ในรถไฟกันโอเคไปตีห้าแล้วเดี๋ยวลุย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 รีบเก็บของเพราะว่าหมู่บ้านมันเล็กไม่ได้ใหญ่มากพี่เปิดเคลียร์ธนาคารไปแล้วด้วยโอ้เนี่ยน้องดูดิ <laughs> ดูหมู่บ้านแรกพี่ได้ของดิ น้อยจัดเลยว่ะโหพี่จะได้สงสัยได้ฟาร์มสามหมู่บ้านแน่เลยว่ะอ่ะไปเดินทางกันต่อโหเหมือนรู้เลยว่าพี่หยิบตัวนี้มาเล่น <laughs> เหมือนแมปรู้เลยว่าพี่เอาตัวนี้มาเล่นไม่ให้แบบพี่ฟาร์มได้เยอะๆไงโอ้โหดูดิ ได้ของน้อยจัดอะเอาไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเราไปกันต่อเพราะตัวนี้ไงมันก็ขายของได้เงินค่อนข้างเยอะอยู่แล้วไปลุ้นเอาหมู่บ้านหน้าอาจจะได้หมู่บ้านใหญ่อ่ะโอเคเดี๋ยวพี่ไปจัดการเรื่องขายของก่อนแล้วก็เดี๋ยวอาจจะได้ตกแต่งรถไฟด้วยหรือเปล่าเดี๋ยวลองดูอีกทีโอเคไปดีนะยังได้มาตั้งห้าร้อย <laughs> ยังดียังได้มาห้าร้อยอ่ะเดี๋ยวพี่ตรงนี้มีอะไรขายไหมเอ้ยมีสังกะสีอยู่โอเค พี่จัดการกันไปเราเดินทางกันต่อเลยครับเดี๋ยวดูหมู่บ้านต่อไปอ่ะว่ามันใหญ่ขนาดไหนนะเดี๋ยวลองดูก่อน ก็พี่ก็ซื้อส่วนใหญ่ก็เน้นทางกระสุนมาก่อนเอ้ยฟาร์มฟาร์มโอเค เออเจอฟาร์มตั้งแต่ต้นอย่างนี้ดิดีไปไปไปลุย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 ฟาร์มลุยฟาร์ม นี่แหละเออรอบนี้พี่โชคดีเว้ยเจอฟาร์มตั้งแต่ต้นเลย ได้รถม้าไปลุยหมู่บ้านแล้วโอ้ได้ม้าฟรีด้วยสองตัว อ่าได้ปืนได้อันนี้อีกโอเคไปพร้อมลุยพร้อมลุยโอ้โหได้ของดี <laughs> ได้รถมาตั้งแต่เริ่มเลยแต่ไปประกับหัวอย่างเงี้ย <laughs> อ่ะเดี๋ยวแยกไว้ข้างหน้าตัวหนึ่งนี่เดี๋ยวน้องนี้ไว้ข้างหลัง นี่แล้วก็ไปเกาะไว้เออนี่แหละโอ้โหตานี้สบายจัดอะพี่บอกเลยเอา โหพี่เจอหมู่บ้านตั้งแต่เริ่มเลยโอเคโหเนี่ยได้หน้ากากได้ของมาใช้ก่อนตั้งแต่เริ่มเลยเว้ย ไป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 ก่อนไปก่อน มันยังไปพอไปหลบในหมู่บ้านได้เออเอาน้องม้าตัวนี้ไปเออเอานี่อยู่เลยดีกว่าจะได้ขนขนพวกไอ้นี่ไงก้อนทองก้อนเงินมันมีเยอะ ได้ขนมาให้หมดเลยเดี๋ยวไปหาซ่อนเอา มันกำลังจะมืดแล้วไง Welcome to Sterling อ่ะเดี๋ยวพี่จัดการเก็บแบงค์แดงกันแล้วเดี๋ยวอาจจะหาหลบอยู่ในบ้านโอ้โห คืนฟ้าผ่าด้วยต้องระวังเลยพี่เนี่ยตัวพี่เนี่ยต้องระวังเลย เดี๋ยวหลบก่อนเลยเนี่ย อันตรายจัดเลยเนี่ยคืนฟ้าผ่าเนี่ยอ้าโอเคไปเช้าละไม่เสี่ยงเลยห้ามเสี่ยงเลยตัวพี่เนี่ยเสี่ยงไม่ได้เลยตุยเอาง่ายๆได้ไปเสี่ยงเนี่ยหวังว่ารอบนี้พี่จะไม่โดนโกงดาบหยกนะ <laughs> คราวที่แล้วโดนเกรียนดาบหยกนะพี่ อย่างเซ็งเลยโอเคไปลุย อ่าโอเคมาพี่โอ้โหเดี๋ยวขยันมาจังขยันมาจังเลยเองเนี่ยไม่น่ามีนะ <laughs> พี่เปิดดีแล้ว น่าจะไม่มีแล้ว โอเคหยิบอันนี้ก่อน ชึบ โอเคมาเตรียมตัวมาแล้วได้ยินเสียงหมามาแล้ว โอเค เดี๋ยวลากมันไปด้วย ลากกันเอาไว้ก่อนเผื่อฉุกเฉินได้ใส่หน้ากากให้ <laughs> เดี๋ยวได้ใส่หน้ากากให้ไงเปิดช่อง รอบนี้หวังว่าไม่โดนเกียร์นะไม่โดนเกียร์ดาบหยกนะ <laughs> ไม่โดนเกียร์ดาบหยกนะขอร้อง เออต้องอย่างนี้ดิโอ้ก็ที่แล้วโดนเกียร์ คลิปที่แล้วโดนเกียร์ดาบหยกโอ้ยดีแล้วเป็นคืนอันนี้โอเค ไม่เป็นไรอันนี้พี่ฟาร์มได้อยู่เดี๋ยวเข้าไปข้างใน นี่เป็นไงน้องๆ <laughs> นี่ในกระเป๋าพี่อีกสิบดูเต็มรถไม้อีกโอ้โหไงออกแล้วได้รถม้าเนี่ยฟาร์มดีจัดเลยไปเดี๋ยวเราไปหมู่บ้านอีกโอ้เนี่ยสองหมู่บ้านอิ่มแล้วพี่อ่ะฟูจัดแล้วของไปเดี๋ยวเราไปลุยกันต่อเดี๋ยวไปหมู่บ้านไปเดินทางเดินทางเก็บของเรียบร้อย ไปเข้าหมู่บ้านก่อนเลยหมู่บ้านขนาดกลาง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 โอเคอย่างเงี้ยโอเคโหไอตัวนู้นไอตัวโอ้โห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 ไปก่อนเลยไปก่อนเลย โหมันระเบิดใส่ม้าพี่ตุยเปล่าวะนะพี่เห็นมันระเบิดโอ้ดีนะม้าพี่ยังอยู่น้องม้าพี่ยังไม่ตุยโอเค อ่ะเนี่ยฟาร์มเพลินอะไรอย่างเงี้ยเก็บทุกอย่างอ่ะเดี๋ยวพี่รอเช้ากันยังไม่อยากห้าวนั่นไงเป็นหมาป่าจริงๆด้วยอ่ะโอเคไปเช้าลุยต่อนี่นี่นี่เกาะเกาะเกาะมันแพ้นี่มันแพ้ลูกซองมันแพ้ลูกซองลูกซองยิงเข้ารัวๆเลยเนี่ยถ้าเราเอาปืนไรเฟิลยิงนะยิงไม่ค่อยเข้านะแต่พี่ใช้ลูกซองอ่ะมันจะยิงเข้าดีกว่า ไอตัวเกาะนะอ๋อนี่นี่นี่โหพี่ก็หานี่ลุงผู้ใหญ่บ้าน โอ้เหมือนมันรู้เลยอะ <laughs> จริงๆก็ได้พี่มีความรู้สึกว่าเหมือนรู้เลยนะว่าพี่เล่นตัวนี้แล้วมันเนี่ยเอาของออกมาให้น้อยมากเลยหมู่บ้านมีของน้อยจัดแหละแต่ดีนะเมื่อกี้ไปเจอหมู่บ้านตรงนั้นมันได้ของมาเยอะหน่อยเออยังได้ปืนเอาไปขายหน่อยวะก็ยังดีอ่ะยังดีนะยังพอได้ของอะไรติดมานิดๆหน่อยๆดีก็ได้จากหมู่บ้านร้างอ่ะเยอะหน่อยตรงเหมืองเหมืองหมู่บ้านร้างอ่ะเดี๋ยวเราเข้าป้อมแล้วแล้วเดี๋ยวตรงนี้ก็เหลือแต่อีเวนต์ใหญ่ใหญ่ๆละจุดใหญ่ๆละก็เหลือแค่ค่ายลูกเสือ ห้องแลบแล้วก็ปราสาทแวมไพร์แล้วเดี๋ยวเราจบเลยเดี๋ยวตัวเนี้ยจบง่ายมันฟาร์มของเร็วเข้าป้อมเรียบร้อยอ่ะเดี๋ยวพี่จัดการขายของอะไรให้เรียบร้อยก่อนเดี๋ยวอาจจะน่าถ้ามันมีของขายเดี๋ยวน่าจะได้ตกแต่งรถไฟเพิ่มอีกนิดนึงโอ้โหนี่เป็นไงน้องๆนี่ขนาดพี่ว่าได้ของมาไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะแต่แต่เนี้ยเห็นนะตัว High Roller เห็นนะมันคูณมาอีก หนึ่งจุดห้า เนี่ยอย่าง ง่ายๆก็คือปกติอะถ้าอย่างก่อนหน้านี้ที่พี่ใช้ตัวคนขุดเหมืองอะเออถ้าขายของได้ประมาณพันหนึ่งเห็นไหมแต่ตัวเนี้ยมันจะขายได้ประมาณพันห้าพันหกเห็นไหมเนี่ยมันคูณมาเยอะเนี่ยแหละข้อดีของมันเนี่ยที่คูณ หนึ่งจุดห้า ก็อย่างเงี้ยแหละตัวอื่นอาจจะขายได้พันเดียวแต่ตัวเนี้ยมันขายได้ประมาณพันห้าอย่างเงี้ยเออเนี่ยแหละดีอย่างเงี้ยแหละตัวเนี้ยโอ้ขึ้นไปตั้งพันเจ็ดแล้วโอเคเดี๋ยวพี่จะจัดการเรื่องอันนี้ให้เรียบร้อยให้เสร็จก่อนก็เดี๋ยวน่าจะแวะแต่จุดอีเวนต์ใหญ่ๆแล้วพี่ไป ไปดูสองหมื่น อะไรจะมาก่อนค่ายหรือว่าห้องแลบโอ้โหพี่ก็นึกว่าจะไม่มีแล้วดูดิมันจะมาสุดทางที่สามหมื่นอยู่แล้วอยู่สปายทางเลยจะถึงป้อมอยู่แล้วดูดิอ่ะเดี๋ยวพี่ไปลุยค่ายกันค่ายลูกเสือ อ่าโอเคเรียบร้อยมาเอาไอ้ตัวนี้มา กุญแจไหนวะนี่นี่นี่ไปขายกุญแจเอาแบงค์แดงฟาร์มแบงค์แดง ไปได้ปืนใหญ่แล้ว ลุยลุยลุยไปไปดูกันจุดสองน่าจะมาแหละนั่นไงมาแล้วมัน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 มาแล้วโอ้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 โหโอ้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 โห เอาเรื่องเอาเรื่อง โอเคน่าจะหมดแล้วโอ้หลายตัวเลยนี่ว่าต้องระวังนะเนี่ยไปไปก่อนเลยโอ้โหโอ้โหโอ้โหเนี่ยเห็นไหมเนี่ยอันตรายอย่างนี้แหละ ไป ไปก่อนเลย <laughs> โอ้เกือบแตกเห็นไหมมันยิงทะลุอย่างเงี้ยแหละอันตราย ไปเดี๋ยวให้ป้อมช่วยยิงเดี๋ยวไปเช็คของหน่อยพี่ขาดไหลอยู่โอเคเดี๋ยวเอานี้ออกมาก่อน ปืนใหญ่ปืนใหญ่ไปเช็คของเรียบร้อยตรงนี้ยังไม่มีเดี๋ยวพี่ต้องหาซื้อตัวไหลละเดี๋ยวเราไปกันต่อเดี๋ยวเราไปกันต่อไปเดินทางของฟูแล้วเนี่ยพี่ไม่แวะแล้วเนี่ยตามหมู่บ้านเนี่ยพี่ไม่แวะละไปยาวๆไปยาวๆอ่าเช้าพอดีถึงปราสาทแวมไพร์อยู่ใกล้ป้อมด้วย ง่ายเลยง่ายเลยเออเดี๋ยวพี่เอาหน้ากากไปด้วยเพราะว่าเดี๋ยวจะได้เอาเอาหมาป่าช่วยอันนี้ไปด้วยไว้ขนของไปลุยนี่ ลุยลุยลุย เฮ้ย เอ็งมานี่ดิ จะไปไหน ไปนู่น อ่ะ เดี๋ยวรอ เดี๋ยวรอ เดี๋ยวรอให้มันออกมา จะได้ มันจะได้ช่วยตี มาแล้ว มาแล้ว เออ เดี๋ยวแหละ ได้มีช่วยตีหน่อย <laughs> เออ ดีเหมือนกันมันล่อไปตรงนู้น <laughs> โอ้แต่พี่จะเสียหน้ากากไปเลยนะ ดูปีนขึ้นไปดูดิ โอ้หน้ากากพี่มันขึ้นไปอยู่บนนู้นแล้วอ่ะ พวกปีนขึ้นไปบนนู้นเฉยเลยไอ้ลุยต่อลุยต่อ น่าจะใกล้หมดแล้วแหละ โอเค น่าจะหมดแล้วนะ น่าจะหมดแล้วนะ โอเค เดี๋ยวพี่เก็บของละ ฟาร์มแบงค์แดงต่อเนื่อง อือหือดูเนี่ยตุยเอาง่ายๆเลยเดี๋ยวดูดิ เป็นคืนซอมบี้ก็เหอะ ดูดิ ดีได้มาติดบันไดเนี่ย โอ้โห ตุยเอาง่ายๆเลยนะน้องๆ <laughs> ต้องระวังหน่อยนะ ตรงเนี้ย ต้องหาหลบดีๆ เป็นคืนซอมบี้ก็จริง แต่ก็มาเยอะๆก็ตุยเอาง่ายๆเหมือนกัน สี่หมื่น เคลียร์ปราสาทแวมไพร์ก็เดี๋ยวจะเหลืออันเดียวละ เดี๋ยวเป็นห้องแลบ เดี๋ยวน่าจะยิงยาวไปห้องแลบแล้วก็ปิดจบที่ แปดหมื่น แล้ว อ่ะ เดี๋ยวพี่ไปจัดการขายของขายอะไรให้เรียบร้อยก่อน เพราะตอนนี้ของก็ฟูลแล้วก็รถไฟก็เสร็จสมบูรณ์เรียบร้อยแล้ว ไป เดี๋ยวเราเดินทางไปที่ หกหมื่น เมตรเลยครับ ไปที่ห้องแลบเลย พี่มาถึงห้องแลบแล้ว โห แต่มันสี่โมงอันนี้แล้วว่ะ ไม่น่าเสี่ยง โอเค เดี๋ยวพี่รอเช้าก่อนดีกว่า เพราะว่ากว่าพี่จะประกอบมันมืด มืดแล้วมันเสี่ยงเกิน คือถ้ามันเป็นเราโชคไม่ดีเป็นคืนหมาป่าหรือว่าคืนซอมบี้อะไรเงี้ย แวมไพร์ยังไม่ค่อยเท่าไหร่นะ มันยังค่อยๆมาทีละหน่อย แต่ถ้ามันเป็นซอมบี้เนี่ยมันจะ มันปกติมันก็มีตัวซอมบี้ห้องแลบอยู่แล้วไง มันจะมาลุมเราเยอะเกินแล้วพี่เล่นคนเดียวไง มันเสี่ยงไป เดี๋ยวพี่รอเช้าก่อนดีกว่า เช้าละ ลุยลุยลุยห้องแลบห้องแลบ มาเลย ไอ้ซอมบี้ห้องแลบมา เดี๋ยวเคลียร์ตรงนี้ให้เสร็จกัน ไป เดี๋ยวเราจะได้ลุยต่อ อ่าเรียบร้อย เก็บปืน เก็บแบงค์แดงไปเดี๋ยวลุยกันต่อ แหมเนี่ยน่ารำคาญตรงนี้แหละ มันมาเรื่อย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 เลยเนี่ยเอานี้มาเพิ่มหน่อยเอานี้มาเพิ่มหน่อยล่อฟ้าไปไกลๆพี่หน่อย มันตุยได้นะพี่เคยเล่นคนเดียวเนี่ยขับขับรถไฟอยู่ตุยได้ง่ายๆเลยนะ แต่เราต้องเอาสายล่อฟ้ามาเยอะๆหน่อยล่อให้มันไกลๆตัวเราหน่อย เดี๋ยวเอาอันนึงมาไว้ข้างหน้าเนี่ยแหละไว้ตรงปล่องนี้เลยก็ได้เนี่ย โอ้โหมันใกล้น้องม้าเรานี่ว่า ย้ายย้ายย้ายไว้ข้างหลังเลยดีกว่าน้องม้าโอเคไปเดี๋ยวเราเดินทางไปปิดท้ายละไปป้อมสุดท้ายละไปเดินทางอ่ะโอเคเดี๋ยวพี่ไปจัดการนี้กันเดี๋ยวก็เติมเชื้อเพลิงแล้วเดี๋ยวไปต่อสุดทางเดี๋ยวพี่ซื้อน้ำมันงูเพิ่มติดไว้หน่อยไป ป้อมปราการสุดท้าย แปดหมื่น เมตรลุยเดี๋ยวพอดีอ่ะเนี่ยมืดปุ๊บไปถึงนู่นสว่างลุยได้เลยก็ใช้เหมือนเดิมครับทะลวงเข้าไปเลย <laughs> เดี๋ยวพี่จะยิงไอตัวป้อมที่มันเฝ้าป้อมปืนกลข้างหน้าก่อน เคลียร์ทิ้งไปก่อนสองตัวนั้น แล้วก็วิ่งเข้าไปเลย ประเด็นคือเนี่ยแหละ มันไม่มีไหลขายเนี่ย เดี๋ยวดิพี่ขาดไหลไปแต่ว่า ยังมันก็ยังพอได้อยู่ หมวกเหล็กกับเกราะเหล็ก อือหือ คืนฟ้าผ่าด้วย ยังไงก็ห้ามลุยเลยเนี่ย ห้ามลุยเด็ดขาดเลย ต้องอยู่ในรถไฟก่อนเลยเนี่ย ตัวพี่เนี่ย เสี่ยงจัดเลย เพราะว่าอันนี้พี่ยังเอาสายล่อฟ้ามาไว้ข้างหน้ากับข้างหลังรถไฟไง มันก็ลดโอกาสที่จะโดนฟ้าผ่าไปได้เยอะพอสมควรเลย ถึงป้อมพอดี รอเช้าเลย รอเช้า เคลียร์ไอ้ตัวที่มันอยู่ ตรงป้อมปืนกัน อ่าโอเค พี่เคลียร์ไอ้ตัวที่มันเฝ้าป้อมปืนได้แล้ว เดี๋ยวทีนี้เดี๋ยวรอเช้าแล้วก็เดี๋ยวขับรถไฟขับทะลวงเข้าไปเลย รอกันเดี๋ยวรอกัน แล้วก็เดี๋ยวอัดน้ำมันงู แล้วก็ไปเปิดสะพาน เดี๋ยวค่อยมาไล่เก็บแบงแดงตามบ้าน เคลียร์ไปก่อนเลย อ่าฟ้าเปลี่ยนแล้ว ลุย ลุย อ่า ลากมันมา โอเค เคลียร์ได้ชุดหนึ่งแล้ว เดี๋ยวพี่ย้ายอันนี้ เอาผ้านั้น เอาไอ้ ถุงเก็บของเก็บไปเลย แล้วก็เดี๋ยวเอาอันนี้มาเตรียมไว้ ปืนสายฟ้าเหมือนเดิมนะน้อง <laughs> ระวังถอยถอยถอยแล้วตกเลยแหละ ตกน้ำตุยเลยนะ พี่บอกก่อนมันไม่เหมือนก่อนหน้านี้แล้วมันยังย้อนกลับมาให้ มาแล้ว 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 มันมาแล้ว โอเค นี่ตุยแล้วไอตัวสมองตุย เรียบร้อย หมด โอเค มาไล่เก็บแบงแดง <laughs> พี่ฟาร์มแบงแดงอีกแล้วสบายเห็นไหมตัวเนี้ยผ่านสบายเนี่ยน้องดูมันฟาร์มเงินดีจัดเลยตัวเนี้ยดูดิดูเงินพี่เหลือดิของพี่ full แล้วเนี่ยดูเงินเหลือเป็นพันอะตัวนี้มันจะฟาร์มเงินเร็วตัวเนี้ยข้อดีของมันอะคือฟาร์มเงินเร็วแต่เสี่ยงโดนฟ้าผ่าตุยฉะนั้นสายล่อฟ้าจำเป็นมากเลยสำหรับตัวเนี้ยล่อให้มันไปไกลๆเลยเราเอาแบบว่าให้มันอยู่ไกลๆเราแบบเอามาแปะไว้หัวกระท้ายรถไฟเลยเราจะได้ลดโอกาสที่จะโดนฟ้าผ่าลงฟาร์มแบงค์แดงเพลินๆนะยังไม่ได้ใช้เลยเลย <laughs> ปืนก็ไม่ได้ใช้ อันนี้ก็ไม่ได้ใช้ดินะสิบกว่าวิแล้วสบายตัวเนี้ยฟาร์มเงินช่วงแรกก็ดีด้วยจนเงินเหลือเป็นพันน่ะขนาดของแบบเต็มแล้วเหลือเงินเป็นพันเลยฟาร์มเงินดีจัดเลยตัวนี้แล้วก็จบได้นี่เป็นไงจบได้สบายของแล้ว เดี๋ยวไปเจอกันตรงล็อบบี้อีกทีนึงครับเดี๋ยวพี่สรุปให้นี่ดูตัวพี่ดิสามสิบแล้ว <laughs> ดูโหแบงแดงเพียบ อ่ะก็ตัวนี้นะครับก็สำหรับน้องๆคนไหนที่สนใจนะพี่บอกเลยตัวเนี้ยค่อนข้างค่อนข้างดีนะตัวเนี้ยเพราะว่ามันจะช่วยเราฟาร์มเงินช่วงแรกๆดีมากตัว High Roller เนี่ยพี่ไม่รู้ภาษาไทยมันพูดว่าไงนะอาจจะแปลว่านักเสี่ยงโชคหรืออะไรประมาณนี้ก็ได้อ่ะ อ่าก็ คือตัวนี้มันดีตรงที่ว่าเวลาเราหยิบถุงเงินอ่ะมันก็จะคูณ หนึ่งจุดห้า ให้เราเลยมันก็จะได้เงินเยอะกว่าตัวอื่น แล้วมันก็จะฟาร์มเงินได้เร็วค่อนข้างเร็วสองหมู่บ้านแรกยังไงของก็ full แน่นอนเพราะว่ามันได้เงินเยอะเวลาเอาของไปขายอ่ะแล้วตัวเนี้ยเล่นคนเดียวจบได้จบ แปดหมื่น เมตรสบายๆเลยเพราะว่ามันมันสามารถฟาร์มเงินฟาร์มของใช้ได้เพลินๆเลยตัวนี้ถ้าพี่จำไม่ผิดนะเหมือนน่าจะแพงนิดนึงอาจจะใช้น่าจะใช้เจ็ดสิบห้าแบงค์แดงนี่แหละ ถ้าพี่จำไม่ผิดนะประมาณนี้แหละจะแพงนิดนึงแต่พี่บอกเลยน้องซื้อมาใช้เนี่ยคุ้มแน่นอนตัวเนี้ยคุ้มเล่นคนเดียวฟาร์มแบงค์แดงแบบว่าเล่นคนเดียวผ่านจบสบายๆเลยครับตัวนี้พี่แนะนำเลยอ่าถ้าถ้าน้องๆคนไหนอยากให้พี่ลองคลาสไหนหรืออาชีพไหนก็สามารถพิมพ์คอมเมนต์บอกพี่ก็ได้นะครับเดี๋ยวพี่จะมาลองให้ดูนะจริงๆมันจบได้ทุกอาชีพแหละแบบที่พี่เคยบอกเมื่อคลิปที่แล้วแหละมันจบได้ทุกคลาสทุกอาชีพอยู่แล้วก็ยังไงก็ฝากน้องๆทุกคนนะครับช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้พี่ด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้กันวันนี้พี่ก้องก็ต้องลาน้องๆทุกคนไปก่อนครับไว้มาเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ